ก่อนที่เราจะแผ่เมตตานั้น ให้เราทำกายให้สบาย ทำใจให้สงบ แล้วตั้งจิตที่ประกอบด้วยความเมตตาปรารถนาดีต่อตนเองและสรรพสัตว์ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายขึ้นมาไว้ในใจ แล้วนึกแผ่ขยายกระแสแห่งความเมตตาปรารถนาดีนั้น ออกมาจากใจของเราไปทุกทิศทุกทาง และตั้งใจกล่าวคำแผ่เมตตาดังนี้ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นชลาภุชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาและบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาและบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมญาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชฌายาจริยา ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า จงมีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทัง สัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่คู่กรรมคู่เวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้คู่กรรมคู่เวรทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด ตลอดระยะเวลาที่ต่างต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดในวัฏสงสาร หากข้าพเจ้าได้ประพฤติผิดพลาดล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลายหรือต่อผู้ใด มีคู่กรรมคู่เวรของข้าพเจ้าเป็นต้น ในที่ต่อหน้าก็ดี ในที่ลับหลังก็ดี ทั้งมีเจตนาก็ดี ทั้งไม่มีเจตนาก็ดี ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี นับตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ทั้งในปัจจุบันชาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย มีคู่กรรมคู่เวรเป็นต้น โปรดอโหสิกรรม งดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้า และหากท่านผู้ใด ได้เคยประพฤติผิดพลาดล่วงเกินต่อข้าพเจ้า